นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบ ติ ก็ นั่งตามสบายนั่งตามสปายะเลย การนั่งสมาธิหรือว่าการทำเจริญภาวนาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปตึงเครียด คือนั่งให้สบาย ทำกายให้สบาย ทำใจของเราให้สบาย จะอยู่ในอริยบทไหนก็ได้เหมือนกัน วันนี้ผมได้ยกสุภาษิตว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ ที่ผมยกขึ้นมา ก็เพื่อจะให้รู้ สังฆัง สงฆ์เป็นสรณะอย่างไร ถ้าสงฆ์ไม่รวมกันแล้ว โลกนี้ก็ตั้งไม่ได้ โลกนี้ก็ไม่มีโลกนี้ก็สูญ ทำไมจึงบอกว่าสงฆ์ถ้าหากไม่ตั้งไม่รวมกันแล้วโลกนี้จะสูญ คำว่าสงฆ์อันเป็นสรณะก็คือมหาภูต ก็คือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนั่นเอง เรียกว่าพระสงฆ์ ประชุมแล้วก็เป็นเรือนร่างเป็นตัวเรานี่แหละไม่ใช่อื่นไกล อย่าไปเข้าใจว่าสงฆ์อยู่ที่อื่นนะไม่ใช่ สงฆ์อยู่ที่ตัวเราเอง เป็นที่พึ่ง ตัวเราคือตัวพุทธะตัวจิตวิญญาณนี่แหละตัวพุทธะคือตัวเราตัวไม่ตาย คือมาอาศัยก้อนธรรม มาอาศัยสงฆ์ ที่ประชุมกัน เมื่อประชุมแล้วจึงมีกองสมมุติเกิดขึ้น เขาเรียกว่าก้อนธรรม ก็อยู่ที่ตัวเราอีก อันนี้ก็ให้สำเนียกดูดีๆนะ พิจารณาดีๆจะได้รู้จะได้เห็นของจริง ว่าจริงไหม แต่ที่ผมบอกผมกล่าวให้ฟัง อย่ามาจดจำเอาแต่สัญญา สัญญาอนิจจาเห็นไหมเมื่อกี้ก็ยังสวดกันในอนัตตลักขณสูตร สัญญานี่แหละพาให้เราค่อยเขว ไม่ให้เราเข้าถึงสรณะ ไม่ให้รู้ความเป็นจริง พระเราเนี่ยควรจะรู้ วันนี้ก็จะพูดให้พระเรานี่ฟัง ในพระไตรปิฎก พวกท่านก็เคยได้อ่านแน่นอน ภิกษุในธรรมวินัย คำว่าภิกษุในธรรมและวินัย พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนั้นจริงๆนะ จริงไหม หรือว่าไม่จริง ที่อ่าน ที่พบ ในพระไตรปิฎกตั้งแต่เล่มหนึ่ง ถึงเล่ม45ภิกษุในธรรมวินัยของเรานี้ เป็นอริยสงฆ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุนอกธรรมวินัยมีไหม แล้วพวกเราล่ะ เข้าถึง ในธรรมในวินัยหรือยัง ถ้าเราเข้าไม่ถึงเราจะเข้ายังไง จะปฏิบัติอย่างไรทำสมาธิหรือเจริญภาวนาเนี่ย ก็มีแต่เข้าใจง่ายๆว่า นั่งสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้าเท่านั้น ที่เราพอจะได้รู้จักกันครูบาอาจารย์ก็บอกกล่าวเล่าขานกันมาอยู่ ทำได้การเข้าให้ถึงในสรณะ ให้รู้จักว่าเป็นที่พึ่ง พึ่งได้ยังไง ฟังแล้วนำไปปฏิบัติกันนะ ผมตายแล้วตายอีกนะผมพิจารณาเรื่องนี้ อย่าคิดว่าของง่ายๆนะ ของไม่ง่ายหรอกครับ ที่จะรู้ว่าสงฆ์ ผมคิดแล้วคิดอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีก ความอัศจรรย์ความมหัศจรรย์ อันเป็นคำสอนขององค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ยากที่จะหยั่งถึงจริงๆอัศจรรย์จริงๆมหัศจรรย์จริงๆสงฆ์ทำไมถึงมาเอาว่ามหาภูตสี่ มาเอาดินเอาน้ำเอาไฟเอาลมเป็นพระสงฆ์ ดินเป็นพระได้ยังไง ก็พระมหาปฐพี น้ำก็พระมหานาที ไฟก็พระเพลิงลมก็พระพาย ใครควรดูนะครับ ว่าจริงไหม ผมก็ดูแล้วดูอีกอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ผมไม่ได้ดูนะ ดินนี่เป็นของใครดินเป็นของพ่อเราเสียด้วย น้ำล่ะเป็นของแม่เราเสียด้วย พ่อและแม่เนี่ยตั้งธาตุขึ้นมาแล้ว ไฟและลมจึงมาอาศัยอยู่ มันจึงกลายเป็นสองส่วนครับ จึงครบองค์สี่ แล้วก็การทำสมาธิก็เพื่อจะมารู้ ว่ากรรมฐาน ฐานนั้นเป็นที่ตั้ง ก็คือมหาภูตสี่นี่เอง นอบน้อม ทำไมจึงกล่าวว่านะโมก็นะโมก็ตัวนั่นแหละก็ตัวนะก็ธาตุน้ำ โมก็ตัวมะก็ธาตุดิน เรานอบน้อมนึกถึงพระคุณของพ่อของแม่สิ ให้นอบน้อมตรงนี้ แล้วดูฐานตรงนี้สิครับอีกครั้งสิครับ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่เราได้มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็เพราะพ่อและแม่ เป็นผู้ให้ธาตุเรามาธาตุขันธ์เรามาคือร่างกายของเรานี่ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้ว เราจะเอาอะไรมาเป็นสรณะที่พึ่งในการภาวนา ฟังแล้วพิจารณานะ ถ้าพ่อและแม่ ไม่ประชุมธาตุ ไม่ประชุมสงฆ์อันเป็นสรณะให้แล้ว จิตวิญญาณ ตัวรู้ตัวตื่นตัวเบิกบานอยู่นั้นจะเข้ามาถือปฏิสนธิได้หรือจะเกิดได้หรือ ถ้าไม่มีพ่อไม่แม่ให้สรณะแล้ว เราตถาคตก็ไม่ได้ตรัสรู้เลย จะไม่รู้ว่า ธรรม 84,000 พระธรรมอันเป็นกองสมมตินี่ล้วนแต่เป็นก้อนธรรมที่มาจาก สงฆ์ประชุมกัน เป็นฐานเดิมมูลเดิม แล้วมันมาจากของสกปรก มันมาจากของที่ว่าไม่จีรังยั่งยืน จริงหรือไม่จริงให้พิจารณานะ พ่อพระแม่พระที่นั่งฟังตั้งใจฟังก็เหมือนกัน วันนี้ที่มาพูด ด้วยธาตุขันธ์ที่ไม่สบายธาตุขันธ์มันก็จะแตกดับอยู่เหมือนกันหมอเขาก็บอกว่า6 เดือน แต่ก็ไม่เคยหวั่นเลยเรื่องตายอ่ะ เพราะรู้เรื่องจริงแล้ว มันจึงไม่หวั่นในสิ่งเหล่านี้ ทุกสิ่งอย่าง มันก็รู้เอง ธาตุรู้มีอยู่แล้วในตัวเรา ธาตุรู้คือจิตวิญญาณนั่นแหละคือตัวรู้ จิตวิญญาณใครจิตวิญญาณเราเองไม่ใช่อื่นไกลเป็นตัวที่ไม่ตายมันรับรู้อยู่ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มจะพูดจะคิด ก็ตัวเราไม่ใช่เหรอ ของเราไม่ใช่เหรอ ของใครล่ะ เราทำเองเรานั่งเองเรารู้เองไม่ใช่เหรอ เราเก็บเราปวดเองไม่ใช่นี่แหละตัวปัจจตังอ่ะ ไม่มีใครรู้ได้หรอกเท่ากับตัวเราตัวเรารู้ตัวเราตัวปัจจตังนี่ มันเป็นของเฉพาะตน เรานั่งเราเก็บเราปวดเราก็รู้ มันเที่ยงไหม มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ อนัตตลักขณสูตรก็กล่าวกันแล้ว เมื่อกี้นี่ เราสวดมนต์กันอยู่แล้วนี่ แล้วมันเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่าเปล่าเลย แล้วที่มันนั่งได้ยังไงเป็นตัวเป็นตน ถ้าไม่เป็นตัวเป็นตนมันจะรู้ได้หรือ ไอ้ตัวตนเป็นแต่เพียงกองธาตุเท่านั้น จะว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นอมตะไม่มี ธาตุขันธ์ของใครเป็นอมตะไม่มีหรอก องค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกมนุษย์เนี่ย กี่พระองค์แล้ว สอนเวไนยสัตว์ขนเวไนยสัตว์เข้าสู่นิพพาน มากเท่าไหร่แล้ว ก็เพราะมาอาศัยพระคุณของพ่ออันเป็นสรณะคือสงฆ์ สงฆ์นั่นแหละแทนเราตถาคต พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนั้นนะ จริงหรือไม่จริง แล้วยังมาตัดอีกนะ ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายที่ทำสังคายนากัน ล้วนแต่เป็นอรหันต์ขีณาสพทั้งนั้น รู้แจ้งเห็นจริงหมด ภิกษุในธรรมวินัย พระพุทธเจ้าเป็นตัดออกจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียด้วย เราเข้าถึงหรือยังล่ะ เข้าถึงธรรมเข้าถึงวินัยหรือยัง อะไรเป็นธรรม ก็คือมหาภูตสี่ยังไงเป็นธรรม อะไรเป็นวินัย เมื่อธาตุทั้งสี่ มาประชุมกันเข้าแล้ว ตั้งอยู่ในคันนุ่นมันจะแยกออกเป็นห้าสาขาด้วยกัน ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง มันเป็นระเบียบของมัน ระเบียบนั่นแหละคือวินัย เป็นกฎตามธรรมชาติ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงกฎตัวนี้ได้หรอก จริงหรือไม่จริงคิดนะพิจารณานะ เพราะธาตุทั้งสี่เนี่ยประชุมกันมันจึงเป็นก้อนธาตุเป็นก้อนธรรม หรือว่าธรรมธาตุก็ได้ อันเป็นธรรมชาติล้วนๆเลย ธรรมชาติเหล่านี้แหละ มันอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตา ลักษณะที่เสมอกันแก่สังขารทั้งปวง สังขารธาตุสังขารธรรมก็อยู่ตรงนี้ มาพิจารณาเพื่อจะให้เกิดนิพพิทาความเบื่อความหน่ายก็มาพิจารณาตรงนี้ ตาจะปัญจกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า ก็ยกขึ้นตรงนี้ ยกขึ้นมาสิ อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาสิ ถ้าเราทำเราเข้าถึงจริง แล้วเราเข้าไม่ถึงจริงเราเห็นไม่จริงอ่ะ เราก็เลยยกอะไรขึ้นมาไม่ได้เอาแต่สัญญาขึ้นมามาพิจารณาก็เลยเกิดความสงสัยกัน วุ่นกันไปหมด ว่าทำสมาธิสัมมาสมาธิ สมาธิแปลว่าตั้งใจมั่นนะ ตั้งใจมั่น คือให้มั่นคงใน สมาธิคือการเพ่ง คือเพ่งฌาน ฌานเข้าแปลว่าการเพ่ง ก็คือตัวสมาธิอีก ก็เหมือนกับเรานั่งอยู่นี่แหละเนี่ย สติของเราเนี่ยมันซ่านอยู่ในตัวเราเนี่ยเวลานั่งเนี่ย โอ้กูนั่งอยู่ลักษณะนี้เหรอ เราก็รู้นี่ ใครจะมารู้ กับเราไม่มี เพราะตัวรู้ตัวนี้มันเป็นปัจจตังของเราเอง ของคนอื่นก็เป็นปัจจตังของบุคคลอื่นอีก ให้เข้าใจตรงนี้นะ เมื่อมันเป็นปัจจตังเพ่งอยู่นี่มันจะเกิดอะไร เกิดญาณแห่งความรู้ขึ้น รู้อะไรอัสสาสะปัสสาสะลมหายใจเข้าออก ว่าสั้นยาวหยาบละเอียดจะรู้อยู่ตรงนี้ เข้าไปทำไม ไปรู้มันทำไมแค่นี้ มันไม่ใช่เท่านี้นะครับ การทำสมาธิเนี่ย เพื่อจะเข้าสรณะ จะได้รู้ว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ จะได้รู้ความเป็นจริงตรงนี้กัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ สอนเพื่อจะให้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นนะ องค์พระสัพพัญญูสั่งสอนนั้นมีเหตุให้ตรองตามเห็นจริงได้นะ ไม่มีใครจะคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลย เพราะล้วนแต่เป็นของจริงเป็นสัจจะทั้งนั้น จึงได้เรียกว่าอริยสัจสี่ ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันก็อยู่ในธาตุของเรานี่เองธาตุสี่นี่ อยู่ในสงฆ์นี่เองอยู่ในธรรมตัวนี้เอง บางองค์ก็สงสัย นรกมีจริงหรือเปล่าหลวงปู่มี ผมบอกได้เลย สวรรค์มีจริงหรือเปล่ามี บาปมีจริงไหมมีบุญมีจริงไหมมี กุศลอกุศลมีจริงไหมมี มันอยู่ที่ไหนครับ ก็อาจสงสัยอีก มันอยู่ในที่เลื่อนลอยอยู่ อยากได้อยากถึงไหมล่ะ ของมันมีอยู่แล้วในโลก เราจะเอาให้มันถึงหรือเปล่าจะทำให้มันถึงไหม ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่บุญเอาแต่กุศล จะเอาแต่ความสุข เราอยากจะเป็นเทพเจ้า ในสามแดนโลกธาตุหรือได้ทำเอาสิ เพราะสรณะอันเป็นที่พึ่งของเรามีอยู่แล้ว สงฆ์ก็รวมให้เราแล้วเป็นสรณะให้เราหมดอยู่แล้ว เป็นของเฉพาะตนเสียด้วย อะไรทำเป็นสรณะ ก็ขาของเรานี่แหละก้นของเราเนี่ยเป็นสรณะที่พึ่งของเราอ่ะ ของคนอื่นก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นเข้าใจกันไหม อยากจะไปนิพพานไหมล่ะไปสิ เดินสิขาทำหน้าที่เดินขาเป็นสรณะที่พึ่งนำไปสู่ โลกุตตระได้ นำไปสู่นิพพานได้ ขาเราเนี่ย เดินจงกรมสิ ก้นเราก็เป็นสรณะของเรา คนอื่นเป็นของคนอื่น เป็นปัจจตังของเราเองอ่ะ จะไปหาสรณะที่ไหน เราอย่าใช้อารมณ์เข้ามากระทบ ที่เราทำสมาธิก็เพื่อแสวงหาอารมณ์อันเดียว เข้าใจไหม แม้แต่การเจริญฌาน แปลว่าการเพ่ง ก็ต้องการอารมณ์อันเดียวเท่านั้น เป็นหนึ่ง ไม่ให้จิตมันซ่านออกจากหลักอริยะอันเป็นหนทางเดิน จึงได้เรียกว่าอริยมรรค องค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงบอกว่าภิกษุทั้งหลาย เราสอนอริยมรรคนะ หนทางเดินของพระอริยะ ผู้มีกายบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผู้มี กาย เป็นศีล สะอาด ผู้มีกายเจริญภาวนาอยู่แล้วทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจ บริสุทธิ์และสะอาดแล้ว เป็นพระอริยะได้ ไม่มีอะไรเคลือบแคลงไม่มีอะไรเคลือบแฝง เราสอนทางเดิน ที่สุด ก็คือโลกุตตรโลก คือนิพพาน อย่างที่ไม่ถึงจะไปพรหมโลก16ชั้นก็ได้เดินไปสิไปสิทำเอา ของใครของมัน ทำให้กันไม่ได้เข้าใจนะ เราทำเองต่างหาก เราทำได้ถึงไหนเราก็รู้ตัวเรา เราทำไม่ได้เราก็รู้ตัวเราไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครมารู้เราหรอก ไม่ต้องไปกลัวใครจะมารู้ ภาวนาน่ะนะ เรารู้ตัวเราก็พอแล้ว เราละตัวเองเราวางตัวเองก็พอแล้ว เมื่อจิตของเรามันเข้าไปแล้ว ในอัสสาสะปัสสาสะเนี่ยอันเป็นสืบต่อเรียกว่าชีวะ มันสงบเข้าไป มันเงียบเข้าไป นั่นแหละเขาเรียกว่า เข้าอยู่ในลมมัน จนกระทั่งว่ามันว่างมันสละออกไปหมดแล้วสลัดไปหมดแล้ว จึงเรียกว่าความว่าง ว่างเนี่ย บางครั้ง มันก็เป็นอารมณ์อันหนึ่งนะว่างตัวนี้เขาเรียกว่า ภวังค์ เป็นอวิชชาภวังค์นะ บอกไว้ก่อน ภพอันมืด แต่เป็นขั้นเริ่มต้นในการภาวนาธรรมครั้งแรก เพราะอารมณ์มันตัดขาดไประยะหนึ่ง จิตของเราจะสงบไปแต่มันยังไม่รู้อะไรเลยว่า เหมือนกับเราฝันไป อ้าว อะไรเป็นอย่างนี้ไปได้วะ ทำไมว่าจิตของกูมันถึง ตกกระเด็นอย่างนี้ทำไมจิตของกูมันเหมือนกับตกเหวเว้ย จิตของกูทำไมถึงร้อนถึงตัวกูถึงร้อนถึงใหญ่อย่างนี้วะ นั่งอยู่กับตัวเองเนี่ยเหมือนกับมันใหญ่มันโตขึ้นมาจิต มันจะปล่อยมันจะวางของมัน จิตของเรานี่แหละ ตัวรู้นี่ มันอยากจะสละมันอยากจะสลัดออกไป แต่เราสลัดไหมล่ะ เราไม่ปล่อยเราไม่ละเราไม่วางเลย เรามายึดถือซะ มันเลยพลาดตรงนี้ จิตก็เลยไม่สงบ ก็เลยซ่านอยู่ ไปนึกถึงอะไร นึกถึงอาสวะ อารมณ์ที่เป็นอาสวะ กามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ตัวการของมันน่ะ มันคอยเข้ามาแทรกอยู่ แทรกอริยะ สุดท้ายมันไม่ใช่อริยะกลายเป็น แทนที่จะเป็นอริยมรรค ก็เลยกลายเป็นอบายมรรค อบายมรรคพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ท่านปิดเอาไว้แล้ว อบายมรรคนะ องค์พระสัพพัญญูเปิดแล้วเปิดอริยมรรคหนทางเดินเข้าสู่นิพพานเข้าสู่สวรรค์ ด้วยศีลสมาธิและปัญญา เข้าใจกันนะ มัวแต่ไปสงสัยกันอยู่ เลยไม่ได้ทำ เลยทำก็เลยทำไม่จริง เดี๋ยวก็ทำไปแล้วก็โอ้นั่งปวดหลังปวดเอว ก็ไม่อยากจะทำเลิกอีกแล้ว นี่แหละครับ ผมก็เคยผ่านมาเหมือนกัน ผมถึงมาพูดให้ฟัง กลัวจะมาเห็นว่าความไม่เที่ยงของธาตุขันธ์ ของธาตุของขันธ์เนี่ย ธาตุขันธ์เป็นแต่เพียงกองสมมุตินะครับ มันไม่มีอะไรจริงเลย เป็นแต่เพียงกองสมมุติครับ ดูให้ดีๆนะ ของใครของมัน สมมุติว่าตาสมมุติว่าหู ว่าจมูกว่าลิ้นว่าปากว่าฟันสารพัด สมมุติในอาการ32มีแต่สมมุติทั้งนั้นมีแต่กองสมมุติ แล้วมันน่าปรารถนาไหมล่ะมีแต่ของเหม็นสาบเหม็นสางทั้งนั้น ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยซะ เราวางไปซะ ธาตุอันนี้ เรานั่งอยู่อย่างนี้ เราวางมันซะธาตุขันธ์เนี่ย ทิ้งมันดูสิครับ ทิ้งให้มันอยู่ของมันเนี่ย มันจะตายไหม มันไม่ตายครับ เราก็รู้สึกอยู่เหมือนกัน ถ้าหากเราสละเราสลัดปล่อยได้ว่า ของเหล่านี้มันไม่จริงหนอ ถ้าเราปล่อยไปให้มันเหลือแต่ความว่างดูสิครับ สติของเรา มันจะมีกำลังขึ้นปัญญาก็จะมีกำลังขึ้นสมาธิก็จะมีกำลังศรัทธาความเชื่อมั่นของเราในการกระทำนั่นแหละครับ เป็นกำลังที่เราจะปล่อยจะละจะวางจะสลัดออกไปได้ครับ เราบวชมาหวังบุญหวังกุศลบวชมาเพื่อจะแทนพระคุณของพ่อของแม่ไม่ใช่เหรอแทนได้ครับ ของจริงซะด้วย เมื่อครั้งผมไปอยู่ที่กลางดง ก็หลวงตาเวียงก็เคยไปอยู่ด้วยกัน ท่านก็ลำบากทนทุกข์ทรมานกับผมไม่ใช่น้อยๆเหมือนกัน แบกปูนแบกทรายขึ้นไปปั้นพระเล่นอยู่ในถ้ำนู่น หลวงตาเวียงเรานี่แหละ หลวงปู่เมตตาหลวง พากันไปก็ขึ้นไปไปดูนะ อย่าไปดูตั้งแต่ภูเขาดูให้ดูภูเราด้วย ความงามของภูเขาอยู่ที่ไหนความงามของภูเราอยู่ที่ไหน ขึ้นไปในท้องถ้ำคูหาดูท้องถ้ำตัวเองหรือยัง โอ้หลวงปู่เมตตาหลวงก็ ยันหนึ่งเหมือนกันนะ ท่านบอกอะ หลวงปู่เมตตาหลวงก็อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่วัดอโศเราเนี่ย ท่านก็มาบวชพระบวชเณรอยู่ที่นี่หมด ท่านบอกหลายอย่างในการทำภาวนา ผมชอบแผ่เมตตา ท่านจึงสอนแต่เมตตาอย่างเดียวจึงเรียกว่าเมตตาหลวง ท่านชอบมากเมตตาเนี่ย ท่านยังบอกว่าตายผมก็จะตายอยู่กับเมตตาหลักเมตตาของผม เพราะท่านเป็นอาจารย์ อาจารย์ของผมเองล่ะ อาจารย์ของหลวงตาเวียงเอง นี่เรื่องจริง ทุกสิ่งอย่างหลวงปู่เมตตาหลวงท่านบอกว่าทุกอย่างมีแต่ขี้เต็มตัวเลย จริงหรือไม่จริงให้ถามหลวงตาเวียงดูนะ มันมีแต่ขี้ เหม็นหมด แล้วมันไปแบกตรงไหนว่าเป็นของหอม มันไปถือที่ไหนเป็นของหอม ท่านก็บอกวิธีวาง วิธีสละวิธีสลัดวิธีปล่อย ท่านบอกบางทีก็โอ้ ก็พยายามทำตามอยู่ แต่จิตของผมเนี่ยมันด้าน มันไม่ค่อยเอาจริง ไปภาวนาอยู่ถ้ำผาตบ น้ำกระป๋องหนึ่งอาบน้ำกันได้นะทั้งสององค์ ใช้ผ้าเช็ดเอา ที่จะผ่านมาไม่ใช่เรื่องธรรมดา หลวงตาเวียงเนี่ยก็เหมือนกันจะผ่านมาถึงขนาดนี้ก็ ทุลักทุเลเหมือนกันล่ะ เชื่อเป็นอย่างนั้น นักปฏิบัติโดนกันทุกคน ถึงได้เห็นของจริง แล้วญาติธรรมเราล่ะ อย่าถอยนะ อย่าให้เสียชาติเกิดนะ ชีวิตเราเนี่ยมันน้อย เราจะเอาอย่างไง จะสู้ยังไงได้ กุศโลบายอะไร ที่เราจะหามาใช้ เราเองนะเป็นคนคิดขึ้นมาเป็นคนค้นขึ้นมานะ ไม่ใช่คนอื่นนะ ของเรามันมีพร้อมอยู่แล้ว พร้อมกันทุกองค์เลยล่ะ เราอยากจะได้อะไรเราทำเอาสิเราทำเอาสิ มันเป็นของจริง จริงอยู่กับตัวเราเอง ไม่ใช่ไปจริงกับบุคคลอื่นเสมอไหร่ นี่อันเป็นที่พึ่งของเราเป็นบุญของเราแท้ๆ ที่พ่อแม่ประชุมสงฆ์ให้ ประชุมจนเป็นก้อนธาตุเป็นก้อนธรรม เราเข้ามายึดถือเอา เราจึงเอากองสมมุติเหล่านี้แหละ เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแบกกองสมมุติสอนเวไนยสัตว์ 84,000 พระธรรมขันธ์บัญญัติออกจากธาตุขันธ์ตัวนี้ บัญญัติออกจากกองธาตุกองธรรมอันนี้กองสมมุตินี่ สามารถให้กองสมมุติเหล่านี้แหละ กองสมมุติเหล่านี้ กลายเป็นกองวิมุตติไปเข้าใจไหม มันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันนะ ทุกอย่างอ่ะ กองสมมุติกับกองวิมุตติเนี่ย มันอยู่ใกล้เคียงกันเลย เหมือนกับหน้ามือหลังมือนี่ ถ้าเราทำเห็นทำถึงแล้ว เราก็รู้เองว่าอ๋อ อย่างนี้เหรอ ไม่ต้องไปถามใคร ไปถามทำไม ของเราก็มีพร้อมอยู่แล้ว จิตสงบเราก็รู้ จิตไม่สงบเราก็รู้ พระคุณของพ่อพระคุณของแม่เราก็รู้ เราปฏิบัติตัวของเรากายเราให้เป็น ทานกายให้เป็นศีล กายให้เจริญภาวนาอยู่ มีอะไรเลยจะเกินนี่ไปอีกมันไม่มีนะ ในโลกอันนี้ เพราะมันเป็นของเรา โลกทั้งโลกเนี่ย มันเป็นกองสมมุติ ก่อนๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ที่แท้เรามาแบกเอาอาการ32เนี่ย ว่าเป็นของตัว โอ้ยมาโง่แท้ บางที ได้ว่าตัวเอง อันนี้ก็ฝาก ให้กับหมู่คณะ ที่กำลังต่อสู้อยู่ คือถ้าเราไม่ถอย เราถึงแน่ ลงว่าเดินมีหรือไม่ถึง จะถึงขั้นไหน ผมเชื่อมั่นจริงๆครับว่าถึงกันทุกคน แต่จะถึงขั้นไหนเท่านั้น แม้แต่องค์สมเด็จพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนเวไนยสัตว์ ให้ตั้งอยู่ในพระพุทธตั้งอยู่ในพระธรรมตั้งอยู่ในพระสงฆ์ อยู่ในธรรมและวินัยเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็บอกให้รักษา รักษาอะไร รักษาไว้แต่อย่าไปยึดถือ มันอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ของที่ควรรักษาวิรัต ไม่ใช่ของที่จะไปถือเอาเป็นของตัวของตน มันไม่มีของตัวของตน มันมาจากมหาภูต ย้อนกลับไปดูสิ นี่เป็นสัจจะความจริง เมื่อเราไปรู้ของจริงแล้วถ้าจิตเราลงไปจริงๆเนี่ยจิตเรามันไม่ถืออยู่ในอารมณ์อันเดียวแล้ว ความสงบ จิตของเราสงบไปครั้งหนึ่งนี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดให้ฟังยังไงว่าจิตสงบ มันซาบซ่านจริงๆครับ ซาบซึ้งจริงๆครับปลื้มปิติจริงๆครับ เพราะว่าจิตมันลงนะ จิตมันสงบจิตมันเป็นสมาธิครับกายก็สมาธิวาจาก็สมาธิใจก็สมาธิ มันเป็นจิตอันเดียวครับ ว่าง ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกับลอยอยู่นั่นแหละ ถึงเลิกในการนั่งแล้วก็จริงแต่ก็ยังความปลื้มปิติก็ยังมีอยู่ นี่ความสงบของการทำสมาธิ ความสงบของจิตที่มันอยู่ในฌานอยู่ในธรรมและวินัย มันไม่ใช่นอกธรรมนอกวินัย ทำสิ ผมกล้าพูดว่าถึงแน่ครับ ผมก็เพียรผมก็พยายามมาผมก็คิดว่าผมจะไม่มีวาสนา ถึงจริงๆครับ จะถึงมากถึงน้อย จะถึงขั้นไหน เพราะมันเป็นปัจจตังครับ ไม่มีใครรู้กับเราหรอก จะไปบอกว่าทำแล้วไม่ถึงไม่มีครับอย่าไปพูด ไม่ต้องไปโกหกใครทั้งสิ้น ลงว่าเอาข้าวใส่ปากแล้วมีหรือจะไม่รู้รสชาติรู้หรือจะไม่รสแกงอ่ะ รสข้าวเป็นยังไง มันต้องรู้ได้มันต้องถึงได้เหมือนกัน มันมีอยู่ ขอให้เราเดินให้ถึง เพียรพยายามให้ถึง เชื่อมั่นตัวเองสิครับ ศรัทธาความเชื่อมีอยู่แล้วอันเป็นกำลังครับ วิริยะความเพียร อันเป็นกำลังให้เรา เดินให้เราทำ สติ ก็เป็นกำลังให้เรา นึกถึงอยู่ ในหลักในการกระทำ เพื่อจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ไม่ได้ถอยหลัง สมาธิ มันก็ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น ปัญญาตัวแสงสว่างมันจะเกิดขึ้น จะเห็นชัดนะครับ อ๋อกูทำมากูก็มันเป็นอย่างนี้หรือมันได้อย่างนี้เหรอ จะถึงบางอ้อนะครับ ดังได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลานะ เอวังด้วยประกาศและชนีวันนี้เตือนให้คณะได้มีสติปัญญากัน ก็หวังว่า คงจะได้ อะไรสมดังปรารถนาไปคิดไปทำเอง ตลอดทั้งญาติธรรมเหมือนกัน เพราะว่าธาตุขันธ์ของหลวงปู่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เท่าที่ผมได้พูดได้คุยให้ฟัง เป็นของจริงและของใครของมันนะครับ รับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังชิปเมวัสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถามณิโชติลโสยถาสพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขัง พะลัง